ที่ ที่เล่นแบบ แบบที่มันเป็นฆาตกรอะ
ฟอร์สังเกตใช่ไหม โอเคต๊อบเดี๋ยวเราจะไป อะไรตึ๊ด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 
เราเล่นอยู่เดี๋ยว เดี๋ยวเราซื้อของก่อน เราจะเล่นปืนไรเฟิลกับกระสุนอีกห้าแพ็ค
รับเราเล่นด้วยนะ
เล่นเดเรียวกับเราได้ไหม
ได้
โอเค
ต๊อบใช้อาชีพอะไรอ่ะ
เราเห็นเสื้อลูกชามแล้ว
แล้วต๊อบใช้อาชีพอะไร
เดี๋ยวเราจะใช้มนุษย์หมาป่า
ที่
มันอยู่ไหนอะ
ต๊อบเราเจอนักเอาชีวิตรอดที่มีดาวศูนย์อ่ะ
ไม่มีดาวยี่สิบเอ็ดเลยเหรอ
นี่ดาวยี่สิบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะ ทำไมทำเล่นเก่งอะมีดาวยี่สิบเอ็ดอะ
ทำไมต๊อบไม่แค่สิบ
ทำเข้ามาด้วยกัน
นี่ต๊อบวันนี้
เอ้ย
ต๊อบ ต๊อบทีมรวยมากเลยนะ
ทำขายทองนะโอเคไหม
ทีมรวยมากเลยเหมือนฟอร์สังเกตแต่ไปใช้นุกทำไมก็ไม่รู้ เฮ้ยตัวอะไรน่ะ
ของเรา
ตัวสามพัน ไม่พอจะไม่ได้
ทำ
อืม
ให้ใครขายทอง
ให้ให้ใครขายทอง คิดว่าต๊อบดีกว่า ให้ใครใครใครขายทอง
เราไม่ใช้ที่ไพโรเลอร์